ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ อะไรนะคะ แก้งานทั้งหมดเลยเหรอคะ แก้ใหม่หมดเลยเหรอคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเตยจะรีบแก้แล้วรีบส่งนะคะ ค่ะค่ะค่ะ
โดนแก้งานหมดขนาดนี้ก็ทั้งเครียดทั้งหงุดหงิดอะสิคะทำยังไงดี อ๋อ นึกออกแล้วหาอะไรสดชื่นสดชื่นดื่มดีกว่า นี่เลย กินกูมิเครื่องดื่มสมุนไพรสายเขียวอารมณ์ดีแบบขวดพร้อมดื่มค่ะ ตัวนี้เป็นรส original นะคะ หวานน้อยแต่ว่าจะออกกลิ่นเลมอนนิดๆแบบพร้อมดื่มค่ะ ยิ่งนำไปแช่เย็นก็คือยิ่งสดชื่นสดชื่น ซึ่งเขาผลิตตามออเดอร์นะคะทำให้สดใหม่ทุกล็อตไม่ค้างสต็อกส่งออกทั่วประเทศไทยค่ะ ขวดละแค่ 35 บาท 3 ขวด 100 บาทคุ้มสุดๆ ค่ะ แต่ถ้าใครอยากได้แบบเก็บได้นานๆ หรือว่าเป็นคนขี้เบื่อต้องตัวนี้ค่ะ กินกูมิเครื่องดื่มสมุนไพรสายเขียวอารมณ์ดีแบบผงชงสำเร็จรูป เตยซื้อเป็นแบบแบ่งซองมานะคะ หรือว่าใครจะซื้อยกกล่องมาเลยก็ได้ค่ะ ทั้งพกพาสบายนะคะแล้วก็เก็บรักษาได้ยาวนาน ที่ชอบมากก็คือจะชงกับน้ำดื่มธรรมดาก็ได้ค่ะ หรือว่าวันไหนเราเบื่อๆนะคะ เราก็ชงกับกาแฟน้ำผลไม้น้ำสมูทตี้เพื่อเพิ่มรสชาติก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ โดยผงตัวนี้นะคะเขาจะมีความหวานในตัวก็กะปริมาณตามใจชอบได้เลยบอกเลยว่าฟินสุดๆค่ะ แค่ซองละ 20 บาทนะคะหรือว่าแบบกล่อง 12 ซอง 240 บาทเท่านั้นค่ะ
ที่เตยชอบดื่มเครื่องดื่มสมุนไพรตัวนี้นะคะเพราะว่าประโยชน์ของเขานี่เยอะมากๆเลยเผื่อใครยังไม่รู้นะคะ ช่วยบรรเทาในเรื่องของอาการซึมเศร้านะคะ ลดความเครียด ช่วยให้เราเนี่ยผ่อนคลายนะคะรวมถึงใครที่นอนไม่ค่อยหลับทานตัวนี้ไปเนี่ยก็จะช่วยให้นอนหลับง่ายขึ้นนะคะหรือว่าใครที่เป็นปวดหัวไมเกรนก็ช่วยเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของโรคมะเร็งอีกด้วยนะคะ สินค้าทุกตัวของกินกูมินะคะได้รับมาตรฐานการรับรองจากอย.มีใบอนุญาตแหล่งปลูกที่ถูกกฎหมาย มีใบรับรองมาตรฐานการผลิต IPHA เป็นเจ้าแรกของการผลิตกัญชาเลยค่ะ และผ่านการรับรองการตรวจสารกัญชาในผลิตภัณฑ์ค่ะ ดังนั้นมั่นใจได้เลยว่าถ้าเกิดว่าดื่มผลิตภัณฑ์จากกินกูมิเนี่ยไม่เสพติดนะคะ แล้วก็ไม่มึนเมาอย่างแน่นอนค่ะ ดังนั้นใครที่เป็นสายเขียวนะคะสายเครื่องดื่มสายสมุนไพรอารมณ์ดีห้ามพลาดตัวนี้เด็ดขาดเลยค่ะ แอบกระซิบว่ากินกูมิเขามีผลิตภัณฑ์จากกันในอีกหลายตัวเลยนะคะ เชื่อว่าคนรักกันเนี่ยจะต้องชอบมากๆ สามารถเข้าไปดูได้ที่เพจนี้เลยค่ะ อารมณ์ดีทุกวันดื่มกินกูมินะคะ